มันโหลดเวนิซ่าดิ
โอเค ตอนนี้พวกเราก็กำลังลงไปอยู่นะ
อ๋อใช่ อ๋อนี่ไงนี่ไงวาเนซ่า วาเนซ่า
She's down. Don't worry about it. I'm fine.
No, I feel that something is wrong.
ออก กดออกไม่ได้ cutscene
I am taking you to the first aid station.
อ๋อตอน นี้เฟรดดี้มัน ป่วย
There's no time.
หรือเปล่า
I'm fine.
คุณเอ็งเข้าฉากปัจจุบันของพวกเราอยู่ไหมนี่
มันก็ ตอนนี้เราเข้าฉาก cutscene อะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงไอ้รอยปุ่นอ๋อนี่ได้แล้วได้แล้ว
เอ็มไอ
Freddy,
เนี่ยมันแอบ อัตโนมัติมันแอบ
supposed to be on lockdown.
โอ้ทุกคนครับ
อัตโนมัติ
นั่นมันวานิซ่า
วาเนซ่าตัวเหลี่ยม
Well, you totally blew it.
วาเนซ่าตัว
เฮ้ยวานิซ่า
Your system crashed
วานิซ่า
วาเนซ่า
and you ruined the show.
ตัวไม่ใช่ไม่ใช่ หาที่ชาร์จเพราะว่าอีกซีนนึงเนี่ยเราต้องชาร์จเฟรดดี้ ตามหาที่ชาร์จไม่ใช่ทางนี้ แยกกันเลยแยกกันเลยตามหาที่ชาร์จ
2 hours later.
Completed when I
มันพอจนได้อ่ะ
save save ทุกคน save
โอเค พวกเราต้อง save อีกนะ
guide you on your fast walk.
โอ้ยคือ
save เพื่อความปลอดภัยไงเฟรดดี้มาให้เฟรดดี้มาตรงนี้
I can do this alone.
โอ้เหมือนกับว่าตอนนี้พวกเราเจอเครื่องชาร์จแล้วนะท่านผู้ชม
โอเคเราจำเอาไว้นะไอ้ตรงหน้าประตูตรงนี้มีเครื่องชาร์จอยู่ จำไว้จำไว้
โอเคฉากนี้เราจำได้เลย
เฟรดดี้ไม่
ไม่เคยลืม
โอเคห้องสีชมพูอันอ่าน B1 ค F B1 เดินถัดมาจะเจอที่ชาร์จ
คิดว่าพวกเราจะโดนแบบไล่ตามไหม ดูจากลักษณะ
แน่นอนอุ๊ยชิบหายแล้วหนีหนีชิก้าชิก้า
กูแรกกูแรกกูแรก
วิ่งวิ่งดิวะ
เฮ้ยมัน ไม่เห็นมันไม่เห็น
เล่นเล่น ตะเกียบหมา
เอ้ย
มันไม่เห็นไอ้ก้อนเมฆ
ฮะเหรอ
ไม่เห็น
แล้วเฟรดดี้เดินเข้าไปแล้วหายไปเลย
เฮ้ยเฟรดดี้ออกมาก่อนช่วย ด้วย
โอ้ยชิก้าไล่ตาม
เฮ้ยตาพูดกลับมาเราอยู่ในห้องน้ำคนเดียว
ชิบหายแล้วอย่าบอกเอ้ยย่องย่องย่อง ถ้าเกิดเราย่องชิก้าจะไม่ได้ยินเสียงแล้วเกิดชิก้าเดินมาบอกแล้วพวกเราต้องวิ่ง แบบยืนแล้วก็วิ่งเลย
ที่เข้ามาเราพูดเสียวเลย
เอ้ยก้อนจะรอดไหมวะ
ชิก้าเดิน
ไปแล้ว
ช่วยกูด้วยประตูมันไม่เปิด ประตูปิดอัดหน้ากู ในห้องน้ำ
มาเลยหัวเลย
มันตาย
อยู่ฆ่าตาย อยู่ฆ่าตายไม่เป็นไรเกิดมา วิ่งมา
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ในห้องน้ำคนเดียวเนี่ย
เป็นไง ผู้หญิง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนั้นผู้หญิงวิ่งหนีผู้หญิงใส่เกียร์หมา
เชี่ยชิก้าโคตรน่ากลัวชิก้าทีโพส
หนีเรา
ชิก้าทีโพส น่ากลัวมาก
ไปเร็วไปเร็ว
อ๋อเดี๋ยว เราตอน พวกเองเข้าไปทำภารกิจนะ ตอนนี้เรากำลังเบี่ยงเบนความสนใจด้วยกระป๋องอยู่
ไถเงินไถเงิน
ทำหาอะไรสักอย่างเร็วเราเบี่ยงเบนความสนใจอยู่เนี่ย
คนวิ่งต้องเตรียมวิ่งเร็ว
อย่าลืม กดติดตามแล้วกด subscribe ไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย เอ้ย เดี๋ยวว่าแต่ชิก้ามาทำอะไรอ่ะ